ส สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ Toyota Vigo Smart Cab ค่ะ รุ่นนี้แคปเปิดได้นะคะ รถปี ศูนย์เก้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัว G มี Airbag ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ แคปเปิดได้นะคะ กว้างๆค่ะทุกท่านภายในสวยด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ แม็กหล่อครบชุดนะคะ เลขไมล์ประมาณ สองแสน โลนะคะ สวยสะอาดแบบพร้อมใช้ค่ะ แอร์เย็นนะคะ ด้านหลังปูกระบะสวยๆค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่แถววัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ ขับขี่ได้สบายทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ติดต่อโทรหาผู้ขายเพื่อคุยรายละเอียดโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ